วันนี้ShakeHoonมีโอกาสร่วมพูดคุยกับผู้บริหารบริษัท KWM ค่ะ บริษัทนี้ทำธุรกิจเครื่องสกัดดอกกัญชานะคะ กระบวนการของการสกัดนะมันเป็นยังไง แต่มันไม่สำคัญเท่าว่ารายได้จากธุรกิจนี้นั้นจะเข้าไป book เมื่อไหร่ จะเห็นชัดเมื่อไหร่นะคะ และที่สำคัญการที่ผู้บริหารมีความมั่นใจว่ารายได้ทั้งปีจะ stable เฉลี่ยต่อปีเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะยังสามารถทำได้อยู่หรือเปล่า ยิ่งมี upside จากเรื่องของกัญชงกัญชาเพื่อการพาณิชย์เข้ามาแล้วด้วยเนี่ย จะทำให้ plan รวมถึงโปรเจกต์ต่างๆ ยังเดินหน้าต่อไปได้หรือเปล่า เราไปติดตามมุมมองจากผู้บริหารกันเลยค่ะ บริษัท KWM ก็ถือว่าเป็นหนึ่งบริษัทนะคะที่ก็นักลงทุนเนี่ยจับตามอง
ครับ
ในเรื่องการที่เราได้ไปจับมือร่วมลงทุนกับบริษัทอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในตลาดหลักทรัพย์รวมถึงนอกตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะ
ครับ
เอาเป็นว่าความพร้อมของเราไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเครื่องสกัดของเราเนี่ยค่ะ
ครับ
มันมีความพร้อมมากขนาดไหนคะ มันสามารถรองรับกับ demand หรือว่าความต้องการของหลายๆบริษัทที่เขาก็อยากจะสกัดออกมาอย่างเต็มรูปแบบ
อันนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงธุรกิจที่เป็นเรื่องของกัญชาและกัญชงก่อนนะครับประเภทพืช cannabis เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าวันนี้เราเราต้องแบ่งออกเป็นสองจุดก่อนนะครับ
ค่ะ
จุดแรกก็คือเรื่องของกัญชา
อืม
นะฮะซึ่งวันนี้ประเทศไทยเราก็มีความพร้อมพอสมควรแล้ว
ค่ะ
เรามีการเริ่มปลูกมาน่าจะประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับที่มีการขออนุญาตแล้วก็จะมีคนที่ปลูกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนของกัญชงเนี่ยก็ยังเรียกได้ว่าเป็นก้าวที่หนึ่งอยู่แล้วกันกำลังเริ่มก้าวก็มีการขออนุญาตนำเข้าเมล็ดพันธุ์ในส่วนของเรานะครับหน้าที่ของ KWM เนี่ยเราเป็นผู้ ผลิตนะครับแล้วก็เป็นผู้พัฒนานะครับเครื่องสกัดแบบ ซี โอ ทู
ค่ะ
นะครับแล้วเครื่อง ซี โอ ทู มันดียังไงเครื่อง ซี โอ ทู เนี่ยการสกัดแบบ ซี โอ ทู เป็นการสกัดที่ต้องเรียกได้ว่าเหมือนกับเป็น top ของการสกัดแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันเป็นการสกัดแบบ selective เราสามารถสกัดสิ่งที่เราต้องการก็ได้เราสามารถสิ่งสกัดสิ่งที่เราไม่ต้องการก็ได้นะครับคือเครื่องแบบนี้มันสามารถสกัดพวกสารแคนนาบินอยด์แยกกับกลิ่นออกมาได้นะครับซึ่งเอาไปใช้งานได้หลากหลายมากเลยนะครับในส่วนของความพร้อมของเราเนี่ยเรามีความพร้อมสูงมากๆแน่นอนและเราก็มั่นใจว่าเราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยในวันนี้นะครับที่พัฒนาเครื่องสกัดตัวนี้ขึ้นมาแล้วทำให้เอกชนต่างๆนะครับในประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดสนใจในเรื่องของการทำธุรกิจในโซนของ
อืม ค่ะ
cannabis เนี่ยเราควรจะต้องเป็นตัวเลือกที่หนึ่งให้เขาแน่นอนนะครับ
อืม
แล้วเราก็มีความพร้อมมากเครื่องจักรเราก็สามารถพร้อมส่งได้ในระยะเวลาอันสั้นๆนะครับเพราะว่าถ้าเรามองว่าต้องซื้อเครื่องจากต่างประเทศวันนี้มันไม่ใช่เรื่องมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อา ใช่ ถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งจริงๆนะคะ อยากจะเล่าลึกไปถึง
ครับ
detail ของเครื่อง
ครับ
ของเราเนี่ยค่ะ ในการลงทุนของเครื่องเราเนี่ย มันมีเม็ดเงินลงทุนเท่าไหร่คะ
ในในในการลงทุนของเรานะครับเราไม่ได้คือส่วนใหญ่ถ้าเกิดซื้อเครื่องจากต่างประเทศเราต้องซื้อขาดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือซื้อเครื่องมาอย่างเดียวอ่ะคนเข้าใจว่าการสกัดส่วนใหญ่คือซื้อเครื่องมากดปุ่มแล้วมันจะสกัดได้
อืมค่ะ
แต่จริงๆเครื่องสกัดผมอยากจะให้นึกถึงเครื่องทำกาแฟแล้วกัน
ค่ะ
เครื่องทำกาแฟก็คือต้องมีบาริสต้าใช่ไหมครับคุณซื้อเครื่องมากดปุ่มอย่างเดียวมันก็ไม่ออก
อืม
มันต้องรู้วิธีการใช้งาน
ไม่ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วของเราอะครับเราเลยมองว่าโมเดลธุรกิจที่ดีที่สุดนะครับสำหรับเครื่องสกัดแบบ ซี โอ ทู ที่ทำให้ เอกชน ที่เล็กกลางใหญ่นะครับสามารถเข้าถึงได้ก็คือการการให้ใช้งานแล้วก็ subscribe นะครับเซ็นสัญญากันเป็นระยะยาวนิดนึงแล้วก็จ่ายตามการครั้งการใช้งานต่อ batch นะครับโดยของเราเนี่ยก็คือในการเซ็นสัญญาเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเซ็นสัญญานะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายรายเดือน
อืม
หลังจากอบรมคือจ่ายมัดจำไปแล้ว สามแสน ใช่ไหมครับเราก็จะมีการอบรมนะครับพอตั้งเครื่องเสร็จก็จะมีการอบรมตาม criteria หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่า operator ต้องการอะไรบ้าง ต้องรู้อะไรบ้างนะครับและหลังจากนั้นเราก็จะมีการ service ต่อเนื่องนะครับเครื่องมันต้อง service ทุกๆ เจ็ดสิบสอง สามสี่
อืม ๆ
วันก็ต้อง service ทีนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีทีมทีม service ไป service ให้นะครับแล้วก็ดูว่าเครื่องเนี่ยใช้ได้ตลอด เราทำให้สำหรับคนที่ต้องการสกัดเนี่ยเครื่องเหล่านี้เหมือนแค่กดปุ่มนะครับแต่จริงๆแล้วในด้าน
อืม ๆ
part ที่เป็น engineering ในการดูแลเนี่ยเราดูแลให้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อรอบการสกัดก็จะมีค่าใช้จ่ายแต่ละครั้งซึ่งเราจะมีระบบ tracking แล้วก็ควบคุมแบบออนไลน์ถ้าเกิดสมมุติว่า technician ไม่อยู่ ออนไลน์เราจะเข้ามาคุมเครื่องให้ได้เลยอย่างเงี้ยครับซึ่งระบบเดี๋ยวนี้เรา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 ทำไปไกลแล้วครับผมประมาณนั้นครับ
อา อืม อืมๆ โอเค เครื่องของเราเนี่ยค่ะ ลักษณะการทำงานของเครื่องมันมีความแตกต่างกันไหมคะ
ครับ
เพราะว่าเราก็คือเป็นเครื่องสำหรับการสกัดไอ้ตัวของเมล็ด
ครับ
อ่า มันมีความแตกต่างกันไหม หรือว่าคือเป็นแพลตฟอร์มแบบเดียวกันเลยของทั้งบริษัทเรา
เอาจริงๆของเราเป็นเครื่องที่เอาไว้สกัดช่อดอกนะครับเพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดเราพูดถึงกัญชงและกัญชาก่อนนะเราเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงพืชอื่นนะกัญชงกัญชาเนี่ยส่วนใหญ่การสกัดเนี่ยที่เขาบอกว่า
อา ค่ะ อืมๆๆได้ค่ะ
ซี บี ดี ที เอช ซี หรือว่าสารภายในกัญชาเนี่ย
อา ค่ะ
จะต้องสกัดจากช่อดอกเท่านั้นซึ่งวันนี้ช่อดอกทั้งกัญชงและกัญชาก็ถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่เนาะเพียงแต่ว่ามันก็จะมีดีกรีความความเสพติดแล้วก็การ handle ที่ต่างกันนะครับ
ค่ะ
การสกัดช่อดอกก็คือสกัดออกมาแล้วได้สาร ก็คือเครื่องของเราก็จะสกัดได้เลยครับ
อืม
แต่ถามว่ามันมันแตกต่างกว่าที่อื่นยังไงก็คือเครื่องสกัดอันเนี้ยมัน affordable ก็คือสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วก็ในเรื่องยากๆเราก็ทำให้มันง่ายไปแล้วนะครับอย่างเช่น
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
มาถึงแน่นอนคุณซื้อเครื่องมาสมมุติต่างประเทศยี่สิบล้านมาตั้งหนึ่งคุณต้อง service เองใช่ไหมครับอะไหล่ part มาจากต่างประเทศถูกไหมครับคุณต้องมี
อืม ค่ะ
technician ที่อาจจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศมา
จากเขาอีกอา ค่ะ
มา training เราส่วนหนึ่งนะฮะกว่าจะสตาร์ทได้ใช้เวลาประมาณ
อืม
ผมตีซะว่าสามเดือนขั้นต่ำแล้วกันแต่ว่ากัญชาวันนี้มันออกดอกแล้วอะครับ
อือ ๆ ค่ะ
จะลงสิบเครื่องก็ไม่ได้เครื่องหนึ่งยี่สิบล้านใช่ไหมครับ
<chuckles> ค่ะ
ของเราในมูลค่าถ้าเกิดสมมติลงเนี่ยเราเรามีโปรเจกต์แน่นอนสมมติลูกค้าเรามีโปรเจกต์แน่นอนเรารู้ได้เลยถ้าเกิดยิ่งทำ modern farming อีกเราจะรู้เลยว่าผลผลิตจะออกเมื่อไหร่เนี่ยการใช้เครื่องพวกนี้ถือว่าเราเราสามารถใช้ได้ถึงจุด peak ที่สุดของของเครื่องเลยครับก็คือดึงศักยภาพของมันมาได้หมด
อืมโอเคค่ะ
ครับ
ล่าสุด อ่า อยากทราบถึงบริษัทที่เข้ามา ลงทุนร่วมมือกับเราเนี่ยค่ะ มีกี่บริษัทบ้าง
คือจริงๆแล้วตอนนี้ที่ sign เอ็ม โอ ยู ไปนะครับ เจ้าแรกที่เราทำก็คือกับ เจ เอส พี Pharma นะครับ ซึ่ง
ค่ะ
น่าจะเข้าตลาดภายในเร็วๆนี้แหละนะครับ ก็ เจ เอส พี Pharma เป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ ทางด้านอาหารเสริมและก็ยามากว่า เจ็ดสิบ ปีนะต้องเรียกว่า เจ็ดสิบ ปีเลยนะครับ แล้วทาง เจ เอส พี Pharma ก็มีความเล็งเห็นประสิทธิ์เขาเรียกว่าศักยภาพของเรานะครับ ก็เลยได้มีการ sign เอ็ม โอ ยู กัน แล้วก็จะได้มีการใช้เครื่องของเรานะครับในการวิจัยและพัฒนาในเรื่องของสารสกัดในช่วงแรก และอาจจะต่อยอดไปถึงในเรื่องของอุตสาหกรรมในในเฟสต่อไปนะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือการทรายกับ เอ็น อี Hemp นะครับ เอ็น อี Hemp ก็คือเป็นบริษัทของคุณชูวิทย์เจ้าของ เอ็น อี อาร์ เนาะทุกคนก็ทราบดี
ค่ะ
คุณชูวิทย์แล้วก็ทาง เอ็น อี Hemp เนี่ยเป็นมีความมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการปลูกอยู่แล้วเพราะว่าทำในเรื่องของการปลูกอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแผนงานชัดเจน
อืม ค่ะ
อันนี้ที่เราที่เราเราได้มาร่วมกันเพราะว่าทางคุณชูวิทย์ก็มีแผนงานชัดเจนในการพัฒนานะครับการปลูกกัญชงในประเทศไทย
อืม
ซึ่งมีเฟสแรก สอง สาม รับรองและเฟสแรกคือการพัฒนาสายพันธุ์ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนมองเรื่องกัญชาเนี่ยทุกคนจะมองเหมือนผักแล้วกัน
อืม ค่ะ
นะฮะก็คือเอาเมล็ดเข้ามาปลูกแล้วจบ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยการใช้เมล็ดอย่างเดียวไม่พอ มันต้องมีการเพาะกล้าด้วย มันต้องมีการขยายด้วยนะครับ
อืม
หลาย ๆ คนก็คิดว่าเออเอาเอาเมล็ดมาปลูกก็ปลูกเหมือนผักอย่างเงี้ยฮะ
อาใช่ ไม่ใช่จริง ๆไม่ใช่
มันมันไม่มันไม่สามารถทำให้ผลผลิตอ่ะมันมันสามารถแบบเหมือนเหมือนกับว่าให้ถึงประสิทธิภาพสูงสุดของผลผลิตอะครับ
ค่ะ
แต่ทาง เอ็น อี Hemp เนี่ยวางแผนเรียบร้อยแล้ว
อา
แล้วก็มีเฟสแล้วก็มีนักวิชาการนะครับ
อืม
ที่เข้ามาดูแลงานก็คือเรียกได้ว่าถ้ามีการถ้ามีการขอให้อนุญาตนะครับให้นำเข้าเมล็ดพันธุ์เนี่ยผมก็ว่า เอ็น อี Hemp เนี่ยมีมี potential นะครับมีศักยภาพค่อนข้างจะสูงที่จะพัฒนากัญชงให้ให้สู่ให้ป้อนป้อนสู่ตลาดได้นะครับ ซึ่งเราก็จะมาร่วมกันในเรื่องของการสกัดอีกนะครับกับ
ค่ะ
เอ็น อี Hemp ส่วนที่สามนะครับที่เราเพิ่งได้เซ็น
อืม
เอ็ม โอ ยู กันนะครับหลาย ๆ ท่านอาจจะได้เห็นข่าวแล้ว นั่นก็คือทาง Dutco นะครับบริษัท Dutco Construction นะครับแล้วก็ทางมทรนะครับอันนี้เราพูดถึงกัญชา
ค่ะ
นะครับเราจะแยกอีกสายเนาะอันเมื่อกี้อาจจะเป็นกัญชงนะฮะอันนี้อันนี้เราพูดถึงกัญชาโดยพื้นฐานของกัญชาเนี่ยก็จะต้องมีหน่วยงานรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งเขาเรียกว่าพืชที่มีการควบคุมในเรื่องของของสารเสพติดใช่ไหมครับดังนั้นมทรเนี่ยก็มีความพร้อมความพร้อมยังไง
ค่ะ อืมๆ กัญชา
พร้อมในเรื่องของสายพันธุ์
อืม
มทรเป็นเจ้าแรกๆนะครับที่พัฒนากัญชาสายพันธุ์ไทย
อืม
มาใหม่นะครับที่เป็นสายพันธุ์ของเขาเองชื่อว่าไหมทองศูนย์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นซึ่งเป็นการพัฒนาภายในเลยนะครับให้ยิวที่ค่อนข้างจะดีนะครับทั้ง ที เอช ซี และ ซี บี ดี เนาะเราไม่ได้พูดถึง ที เอช ซี ต่ำนะเพราะว่ามันคือกัญชาแต่ ที เอช ซี กับ ซี บี ดี ให้ยิวค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็มีความพร้อมมากๆนะครับที่จะสร้างเครือข่ายการปลูกนะครับมีการทำ
อืม
training ให้คนจากคนธรรมดาที่สนใจเปลี่ยนเป็น grower นะครับมีหลักสูตรชัดเจนเพื่อและคนที่มาอยู่ในในเครือข่ายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับก็เรียกได้ว่าภายในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยหลังจากสมมติว่าในล็อตแรกเนี่ยสามารถสามารถขออนุญาตปลูกกันได้หมดเนี่ยก็จะมีกัญชาเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วทางทางมทรและก็ดัตโค
ค่ะ
Construction เนี่ยก็ได้เลือกทาง KWM นะครับให้ set up ระบบในเรื่องของการสกัด
อืม
นะครับให้กับห้องแลบห้องทดลองก่อนนะครับซึ่งห้องทดลองอ่ะเพราะว่าทำไมต้องเป็นห้องทดลองเพราะว่าการสกัดกัญชามันต้องอยู่ในพื้นที่ที่ควบคุม
อืม ค่ะ อืม
นะครับก็ต้องเป็นพื้นที่ของมหาลัยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
กัญชาล็อตแรกๆของทางมทรที่ปลูกไว้เนี่ยกับเครือข่ายเนี่ยก็จะก็จะมาสกัดด้วยเครื่อง KWM
อ
นะคืรับ
มโอเคค่ะ
แล้วหลังจากนี้ก็อาจจะมีต่อยอดไปอีกนะครับไปทำหน่วยสกัดอะไรที่ไหนอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีในอนาคตครับผม
อาใช่ อืมๆ อืม ค่ะ หลัก ๆ นี่คือ สาม สาม ช่องทาง
สามช่องทาง
นี้ก่อน
ใช่สอง
นะคะ
สอง category
สอง category อา
สามช่องทางก่อนนะครับวันนี้
ค่ะ โอเค งั้นก็ถือว่าชัดเจนในแง่ของบริษัทที่เข้ามาจับมือกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าพูดถึงตัวเลขรายได้ที่เกิดขึ้นจากการร่วมมือกันในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
จะไป book กันเมื่อไหร่ แล้วมันมีวิธีในการคิดยังไง เพราะนักลงทุนก็
อืม
โอเค ปัจจุบันเนี่ยพอทราบข่าวว่าไปจับมือกับบริษัทนี้บริษัทนี้เนี่ย
ครับ
หุ้นขึ้นเกินมูลค่าพื้นฐานไปเลยอยากรู้ไส้ในว่าวิธีการคำนวณกับตัวเลขรายได้กำไรจากการทำโครงการร่วมกันเนี่ยมันมีวิธีคิดยังไงบ้างคะ
อ่าครับก็คือจริงๆอย่างที่บอกครับว่าการเซ็นสัญญากับเราเนี่ยเราจะมีค่ามัดจำอยู่
อืม
สามแสน นะครับ
อืม
ก็คือเป็นค่า set up เครื่องซึ่งเราต้องทรายประมาณสามปีนะครับเพราะว่า
สามปีค่ะ
สามปีนี่คือเป็นเป็นขั้นต่ำที่เราต้องให้เขา operate นะครับและเราก็ สกัด batch หนึ่งเรารู้ระยะเวลาอยู่แล้วใน batch หนึ่งในการสกัดเท่าไหร่นะครับเราคิดต่อครั้งการสกัดเนี่ย หกพัน บาทขั้นต่ำนะครับ
ค่ะ
ยกเว้นจะมีการสกัดพิเศษอะไรเพิ่มขึ้นเราก็จะมีสูตรคำนวณไป
อาก็ add ไปอีกอา
add นิดนึง
ค่ะ
เรียกได้ว่าต่ำกว่าหมื่นแน่นอนในการสกัดนะครับ
ค่ะ <chuckles>
ณตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็คือจะต้องออกค่าใช้จ่ายในเรื่องของไฟลม ซี โอ ทู ต่างๆที่เป็น supply นะครับซึ่งเราก็จะมีให้เลือกหลากหลายเลยคือเราก็จอยว่าคุณอยากได้ ซี โอ ทู เกรดไหนก็เลือกได้เลยคุณอยากจะได้ปั๊มลมแบบไหนเราก็มีให้เลือกได้เลยนะครับก็คือเรียกว่าได้ลงแล้วเนี่ยก็อยู่กับเราสามปีนะครับซึ่งจะต้องมีการสกัดขั้นต่ำนะครับต่อปีหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
batch นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดปลูกประมาณ หนึ่งร้อย สองร้อย ต้นเนี่ยเราสามารถทำผลผลิตได้ สี่ห้า ครั้งต่อปีก็ลงเครื่องหนึ่งก็คุ้มครับ
อืม โอเค
ลงเครื่องหนึ่งก็ค่อนข้างจะคุ้มละ
ก็ถือว่าคุ้มแล้วก็คืนทุนได้ในระยะเวลาที่เราเห็นชัดเจนด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ สำหรับเราก็ชัดเจนสำหรับลูกค้าก็สามารถสร้างกำไรหรือว่าเอาไปใช้ต่อยอดได้เร็วอะครับเอาไปใช้ทำยาในโรงพยาบาลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับได้เร็ว
อา อืม อืม
โดยที่ว่าไม่ต้อง invest เงินก้อนลงไปยี่สิบล้านสามสิบล้านเพื่อที่จะซื้อเครื่องนึงมาสกัด
อืม ค่ะ
มันก็คือให้โตไปด้วยกันสำหรับเราเราคือเราพัฒนาในเรื่องของเครื่องเพราะฉะนั้นต้นทุนเครื่องเราเนี่ยหมายถึงว่าเครื่องเราเนี่ยมันไม่ใช่ยี่สิบล้านแน่นอนเนาะแต่ว่าศักยภาพมันคือมูลค่ายี่สิบล้านให้เขา
อืม ๆ ค่ะ อืม
ครับ ต้นทุนต่อการสกัดก็ถือว่าเรียกได้ว่าถูกที่สุดในตลาดเพราะว่า อย่างอย่างหนึ่งนะครับการใช้เครื่องสกัดแบบรูปแบบอื่นเนี่ยมันสกัดออกมาแล้วมันมันก็จะต้องมาแยกต่ออีกใช่ไหมครับมันจะต้องใช้แอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นการต่อยอดในเครื่องสำอางหรือว่าบางตัวเนี่ยมันมีแอลกอฮอล์อยู่ก็อาจจะให้เกิดการแพ้ได้แต่ถ้าเกิดใช้เครื่อง
อา
ซี โอ ทู เนี่ยมันสามารถนำสารที่สกัดออกมามีคุณภาพสูงเนี่ยไปต่อยอดได้เลย นะครับ
อืม ค่ะ
ประมาณนี้
ก็คือเขาเรียกว่าล่น ขั้นตอน
ล่นขั้นตอนลงเยอะพอสมควร
มาเออ
สามารถสกัดกลิ่นที่เขาเรียกว่าเทอร์ปีนนะครับ
ค่ะ
แยกออกมา ซึ่งเราสามารถเอาเทอร์ปีนตัวนี้ ไปทำทางพาณิชย์ได้เลย
ต่อได้เลยอา
เพราะว่ามันไม่ใช่สารเสพติด
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แยกกลิ่นกัญชาเอาไปทำแบบอย่างอื่นอะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับเกษตรกรก็อาจจะ
อืม อืม
benefit ตรงนี้ได้อีกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องสกัดอย่างอื่นมันก็ต้องมาแยกกันอีกที
ค่ะ
แล้วก็มีเงินลงทุนที่สูงนะครับ
อา
ที่นิยมในตลาดตอนนี้ในการสกัดเนี่ยก็จะมี สอง ส่วนนะครับ ซี โอ ทู ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน top top การสกัดนะครับแล้วก็มีการสกัดด้วยเอทานอลก็คือ
หนึ่งอืม ค่ะ
แอลกอฮอล์ที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับก็เหมือนกับการดองเหล้าอ่ะเอาสมุนไพรไปดองเหล้าเหล้าก็จะไปละลายสารข้างในออกมาพอเราดื่มเหล้าไปเราก็จะได้สารสำคัญในในพืชนะเราพูดกันอย่างนี้นะครับ
อือๆ ค่ะ <chuckles>
เอทานอลเนี่ยเนื่องจากการสกัดเนี่ยจะต้องใช้เอทานอลจำนวนมาก เครื่องสกัด จะต้องมีเครื่องกลั่นเอทานอลกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อื้อฮือ
แล้วเอทานอลที่ใช้ต้องเป็น food grade นะครับซึ่งการครอบครองเอทานอล food grade เนี่ยก็ต้องมีการขออนุญาตพิเศษเพราะว่ามันต้องติดอากรสแตมป์ถูกไหมครับไม่งั้นคนก็ซื้อไปดองเหล้าขายถูกไหมครับ
ค่ะ อาใช่ค่ะอืม
อ่าก็จะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วก็ในการใช้งานเนี่ย เราใช้เอทานอลมันก็จะไม่ค่อยรักโลกเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใช้
<chuckles>
ซี โอ ทู เนี่ยเราสามารถวนเป็น closed loop เนี่ยใช้ ซีโอ
อืม
ทู ก็คือนำกลับมาใช้ใหม่ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วก็มีการปล่อยออกไปนิดนึงซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าใครปลูกแบบระบบปิดเนี่ยระบบปิดเขาอาจจะต้องการ ซี โอ ทู แล้วก็สามารถปล่อย ซี โอ ทู เข้าไปในโรงเรือนเพื่อปลูกกัญชากลับมาเรียกได้ว่าใช้ได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโมเดลในอนาคตที่เราจะต่อออกไปนะครับแต่โดยโดยทั่วไปแล้วการใช้
ม ๆ ๆ อาค่ะ
ซี โอ ทู เนี่ยถือว่า ใช้ต่ำมากนะครับไฟฟ้าก็ใช้ต่ำมากนะครับใช้ chemical หรือว่าพวกสารเคมีก็น้อยนะครับปลอดภัยนะครับ
อือ ๆ
เราเรียกว่าในเครื่องสกัดปลอดภัยเนี่ยก็คือมันก็อาจจะมีความอันตรายนิดนึงเพราะว่ามันใช้กับเรื่องของความดันและอุณหภูมิที่ที่มีที่มากกว่าปกตินะครับแต่ว่าเราก็มีการทดสอบและก็มีการตั้ง safety valve ที่ที่ต่างจากคนอื่นเลยนะครับและเครื่องสกัดของเราที่สำคัญก็คือเราคิดเผื่อกัญชาไทยไว้อยู่นะครับกัญชากัญชงไทยเพราะว่าในการปลูกแต่ละแหล่งเนี่ยหรือว่ากัญชาแต่ละที่เนี่ยมันต้องมีการปรับพารามิเตอร์หรือว่าหน่วย
อืม ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าพารามิเตอร์ที่จะต้องสกัดเนี่ยเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
เราจึงมี loop เล็กไว้ให้นะครับเราจะมีหม้อหม้อใหญ่ที่ใส่
อืม
สี่จุดห้า กิโล
อืม
แล้วเราก็จะมี loop เล็กที่ใส่ ห้าร้อย กรัมนะครับเพื่อทดลองว่าพารามิเตอร์ที่เหมาะสมคืออะไร
ค่ะ อื
ไม่งั้นถ้าเกิดถ้าเกิดเรามีแค่
อ ๆ ๆ ๆ
loop ใหญ่เหมือนเครื่องต่างประเทศนะครับแม้แต่เครื่องอเมริกันก็จะเป็น
อืม
loop ใหญ่อย่างเดียว
ค่ะ
มันเกิดปัญหาครับ ใส่เข้าไปทดลองสี่กิโลกิโลละ สี่หมื่นห้าพัน
โอ้โฮ หายไปเลยพริบตา
ถูกครับถูกครับของเราก็จะคิดเผื่อไว้ตรงนี้เพราะว่าคนไปใช้เนี่ยก็จะได้มีการทดลองก่อนเพราะใช้เวลาประมาณ
<chuckles>
สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเราก็จะรู้แล้วว่าสกัดได้หรือเปล่า
อืม
แล้วเราค่อยเข้า loop ใหญ่แล้วก็มาผสมกันอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
อืมอันนี้คือจุดเด่นแล้วก็จุดแข็งของเครื่องสกัดของบริษัท KWM นะคะเอาเป็นว่ารายได้ตรงนี้เนี่ยที่เราอธิบายกันมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับ
book เมื่อไหร่คะ
ถ้าเป็นของกัญชาเนี่ยเราคิดว่านะครับหลังจากวันนี้เนี่ยเรามีเราเห็นนะครับเราต้องพูดว่าเราเห็นคนในตลาดที่กำลังเริ่มขออนุญาตกันแล้วการขออนุญาตต้องใช้เวลา หกสิบ ถึงเก้าสิบ วัน ผมตีว่า สาม เดือนหลังจากนี้เนี่ยก็จะเริ่มปลูกกันได้นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ต้องบอกว่าประมาณไตรมาสสี่ของปีนี้นะครับปลายไตรมาสสามถึงไตรมาสสี่ของเนี้ยเราก็จะมีการสกัดแหละเป็นอย่างเป็นทางการ แต่ว่าอย่างของมทรที่ไปตั้งเนี่ยก็คือไปตั้งแล้วเขามีดอกแห้งรอเลย ก็คือเริ่มเริ่มสกัดได้เลย
อา
ก็จะเป็นประมาณไตรมาสปลายปลายไตรมาสสองเงี้ยครับต้นไตรมาสสามเราก็จะเริ่มเห็นของเครื่องที่เราส่งให้มทรแล้ว
โอเค ค่ะ
ส่วนกัญชงนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้กัญชงเนี่ย process ก็ยังเรื่องของการขออนุญาตเมล็ดพันธุ์ก่อนนะครับ เข้ามาแล้วก็กรรมวิธีการปลูกอะไรอีกนะครับ เราก็คิดว่าอ่ะเร็วสุดไตรมาสสี่ปีนี้แล้วกันนะครับ
อืม
แต่ยังไงเราก็เราก็ยินดีนะครับ ใครที่จะปลูกกัญชงอยากสอบถามข้อมูลเราก็เหมือนมีฮอตไลน์ให้ครับโทรเข้ามาบริษัทก็มาปรึกษาได้นะครับทั้งเรื่องการปลูกทั้งเรื่องทั้งเรื่องการสกัดอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราก็อยากให้คือก่อนที่เราจะไปตั้งโรงสกัดเราก็เราก็ต้องมีการรีวิวลูกค้าก่อนว่าใช้สายพันธุ์อะไรแบบไหนโปรเจกต์เป็นแบบไหน
<laughs> ค่ะ อืม อืม
เพราะเราก็ไม่อยากให้ไปตั้งเครื่องเราแล้วเขาไม่สามารถ benefit จากจากสารสกัดได้นะครับ เราก็จะดูตรงนี้เป็นหลักครับ
อืม โอเค กัญชา book มา คิว สาม กัญชง book คิว สี่ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งปีแรกค่ะ
ครับ
คิว หนึ่ง คิว สอง Organic Growth เราจริงๆมันมาจากส่วนไหนคะ
ในส่วนของของต้นปี คิว หนึ่ง คิว สอง ของเราเนี่ยน่าจะเป็นอุปกรณ์การเกษตรนะครับที่ตอนนี้ก็ถือว่ามีความนิยมมากในตลาด แล้วก็เรียกได้ว่ายอดขายของทางคูโบต้าเองก็โตขึ้นนะครับยอดขายของแบรนด์เราเองที่เราขายสู่เกษตรกรเองก็โตขึ้นมากๆนะครับ
อืม โตขึ้น
ต้องเรียกว่าปีนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรแต่ฮอตจริงๆนะครับ
ค่ะ
<laughs> ต้องบอกไว้เลย
ค่ะ
ก็มีการเติบโตนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็เราก็คิดว่ายังไงเราตั้งการเติบโตไว้ทุกปี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้นะครับในส่วนของธุรกิจเก่านะครับธุรกิจใหม่ที่มันจะมามาเสริมเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของการจดทะเบียนร่วม
อืม
joint venture นะครับกับกับเป็นบริษัท Lab Active ซึ่งเราดูในเรื่องสารสกัดของพืชสมุนไพรตัวอื่นในตลาดอีก
อ่า
นั่นก็อาจจะประมาณไตรมาสสองเราก็จะเริ่มเห็นแล้ว
โอเค
ครับ
ได้ค่ะ อยากจะให้ฝากอะไรถึงนักลงทุนที่ก็ให้ความสำคัญกับธุรกิจหน้าใหม่นี้นะคะ แล้วเราเองก็ถือว่าควบคุมในแง่ของตั้งแต่ต้นน้ำกรรมวิธีตั้งแต่ต้นน้ำเลยค่ะ
ครับ ครับก็จริงๆอยากจะฝากไว้สามข้อนะครับหลักๆข้อแรกก็คือเราเนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเราเป็นทำเรื่องของเกษตรนะครับทำเรื่องกัญชาหรือว่าทำเรื่องของอุปกรณ์การเกษตรเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย core business หมายถึงว่า value ของเรานะครับหรือว่าความเป็น KWM ก็คือเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมอุตสาหกรรมนะครับซึ่งเราเองไปทางด้านเกษตรนะครับอันนี้คือข้อแรกข้อที่สองเนี่ยก็คือเราสำหรับเรื่องสารสกัดเองเนี่ยเราไม่ได้มองว่าตัวเราเป็นผู้เล่นเล็กๆนะครับเรามองว่าในอนาคตเราจะเป็นเรียกว่าผู้นำนะครับทางด้านสารสกัดของประเทศไทยเลย
ค่ะ อืม
ซึ่งเราอาจจะได้คุยกันในอนาคตนะครับเกี่ยวกับเรื่องสารสกัดนะครับเราไม่ได้จำกัดอยู่แค่กัญชงและกัญชาในประเทศไทย
ค่ะ
เราจะเป็นผู้นำทางด้านนี้เราเราตั้งเป้าหมายไว้นะครับในอันที่สามก็คืออยากจะให้ผู้ถือหุ้นนะครับทุกท่านนะครับหรือผู้ที่สนใจนะครับมั่นใจบริษัทเรานะครับว่าเราจะสามารถสร้างผลกำไรแล้วก็ทำให้บริษัทเนี่ยมีรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในอนาคตอาจจะต่อยอดไปถึงสากลได้ครับ
โอเค ถือว่าเคลียร์นะคะ ในประเด็นของกัญชงแล้วกัญชานะคะที่มันมีความต่างกัน
ครับผม
ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
ครับ
แต่ในแง่ของ วัตถุดิบแล้วก็ในเรื่องเครื่องจักรของเราก็ถือว่าเป็นจุดแข็งแล้วก็จุดเด่นให้ลูกค้าได้มาเข้ามาสนใจเกี่ยวกับ
ครับ ใช่ครับ
product ของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ